สวัสดีครับ วันนี้มาที่แม็คโครสามเสนนะครับ มาเจอร้านข้าวแกง ป้าหนุ่ยนะครับ แม็คโครสามเสนนะก็อยู่แถวรัฐสภาใหม่นะครับ แถว โรง สิงห์นะครับ เป็นร้านข้าวแกงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับการจัดร้านนะครับข้างใน ลองไปดูอาหารกันครับ อันนี้ก็ช่วงเที่ยงๆนะครับ คนก็เข้ามาทานกันแล้วนะครับ
คนเข้ามาค่ะ
นี่ครับก็มี
อันนี้แกงอะไรคะพะแนงค่ะ
ของน่าทานเยอะแยะเลยนะครับ
พะแนงกับอะไรคะ
เขียวหวานก็น่ากิน แล้วก็ตับแล้วกัน
อ๋อพะแนงกับข้างในข้างในกระเทียมค่ะ
นะครับแม่ค้าก็
ทำไมกระเทียมมะ
จัดแจงให้
ในกระเทียมกับ
ลูกค้าอยู่นะครับ มีหลายอย่างนะครับน่าทานนะครับ
มีคนว่างงานไหมที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
มีคนว่างงาน
อ๋อจะทำอะไรเหรอคะ
<laughs> นี่ครับป้าหนุ่ยนะครับ เจ้าของร้านนะครับนี่
เท่าไหร่คะ ยี่สิบบาทค่ะ
ราคาก็ทั่วไปนะครับสองอย่าง
มีไข่มีไข่พะโล้ค่ะมีไข่พะโล้เอาไหมคะ ไข่ต้ม
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาทานได้นะครับ ก็เปิดเปิดทุกวันไหมเอ่ย
เปิดทุกวันค่ะเปิดตั้งแต่
มี มีลูกชิ้นด้วยมีลูกชิ้นด้วยนะคะ
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้า
อืม
ลูกชิ้นและมีลูกชิ้นปลาระเบิด
อืม
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ
ค่ะ
เปิดหกโมงเช้าถึง
ค่ะ
ถึงหกโมงเย็นค่ะ
ถึงหกโมงเย็นค่ะ
อืม แล้วมีวันหยุดไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ขายทุกวัน
โอ้ขายทุกวัน แล้วเห็นว่าปีใหม่ก็ปีใหม่หกสามนี้ก็จะขายด้วย
ปะ ขาย
ขายค่ะขายทุกวัน
ไม่หยุดด้วย
ไม่หยุด
โอ้โห นะครับ ก็อยู่ตรงแมคโครสามเสนนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาทานนะครับ รสชาติดีมากนะครับ ผมกินไปแล้ว เมื่อกี้ผมกินอันนี้นะครับพะแนงกับ แกงเขียวหวาน นะครับ เนื้อเบลเลอร์นะครับเนี่ย เนื้อไก่นะครับ ก็ ฝากไว้หน่อยครับ ร้านหนึ่งนะครับที่มาทานกันนะครับ ก็ฝากร้านนะครับผม ป้าหนุ่ย
ค่ะป้าหนุ่ยฝากร้านมามากินนะคะเยอะๆอร่อยค่ะ
อ่าอร่อยไหม
อร่อยที่หนึ่งเลยค่ะ
โอเค ครับ สวัสดีครับโอกาสหน้านะครับจะพาไปร้านไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ